สวัสดีครับ เปียวคนอุดร channel ครับผม นี่ครับ ตอนเช้าๆครับผมวันนี้ ให้หัวอาหารไก่ครับผม ไก่แม่สาว ลงได้3 มื้อครับ ขอไม่ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมนี่ครับตอนเช้าเขาจะลอกกินอาหารน้ำห้องครับผม เขาก็จะเปิดเข้าไป นี่ครับ มือใหม่ควรรู้ครับผม ให้อาหารไก่นี่ครับ อาหารไก่เฮา น้ำนี่ผมผสมยาแล้วครับผม ยาแก้หลอดลมอักเสบแล้วก็ พวกเกี่ยวกับ ลำไส้ลำหยังเนาะครับเนาะพวกน้ำ นี่ครับ ตอนเช้าเขาจะมายุงสิแหละครับผม ให้เวลา 6:30ครับผม6 โมงเช้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ อาหารไก่ ตอนเช้าๆครับผมนี่ครับ ให้อาหารไก่เลยครับผม นี่ครับเขาจะกิน เขาจะรอกินน้ำห้องนะครับ ให้หลายก็บ่ได้ครับผมเชียร์เหรียญน้ำ นี่ครับ เช้าๆครับผม ไก่300ตัวครับผม ลงไก่ไป300ตัว นี่ครับเขาจะลอง กินหัวอาหารเนาะครับเนาะ ผมจะให้เช้าแลงครับผม นี่ครับ ให้เช้าแลงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้มาตอน กินของเขาเองครับผม ไก่300ตัวแต่ว่าผมแบ่งเป็น2คอกครับ คอกหนึ่งกับคอกละ150ตัวครับผม ถือว่าฟาร์มนี่โอเคครับผมบ่มีไก่ตายบ่มีไก่หยังนะครับ นี่ครับ ใจเขาทุกเช้า ทุกเย็น ทุกเย็นก็5 โมงแลงครับผม5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับบางตัวก็กินทาแล้วครับผม เขาจะหิวเขาโอ้เขาจะหิว ตอนเช้าครับผมนี่ครับ นี่ มันจะกินทา ตอนเช้าได้อยู่น้ำไก่ครับผม สบายใจ ครับ รางหัวอาหารพอจะเฮ็ดไว้หา อันครับผม เพราะว่าเมื่อวานกินบ่หมดก็มีครับ กินบ่หมดแต่เราก็เติมไปคือเก่า เติมให้เขากิน คือช่วงแรกอัดหัวอาหารเลยครับบ่เป็นหยัง ช่วงที่เขากำลัง เจริญเติบโตครับหลังจากรับไก่มา อันนี้เขากำลังปรับสภาพ ครับผม นะครับ ผมนี่คือเงาครับผม น้ำนี่ผมกับผสมยาผมใส่คูเอาครับ เราใส่คูเราก็เปลี่ยนน้ำได้สบาย น้ำครับ นี่ อาหารไก่ตอนเช้า นี่ครับเรียกคอกนี่ครับผม คอกนี้เขาก็จะให้ไปเรื่อย เขาละกินครับผมนี่ครับ เขาได้อยู่น้องไก่เขาจะมีความสุข อันนี้ผมเลี้ยงไก่แบบปล่อยเลยครับเด้อ เลี้ยงไก่บ่ได้กงขังกรงตับนะครับ เลี้ยงไก่แบบปล่อย นี่ครับโอ้เขาจะเล่น นี่ครับ เขาเลี้ยงไก่น้ำหยังเขาก็อารมณ์ดี ตอนเช้าๆ ครับผม เหลือ คอกพุ่นครับ เอาหัวอาหารเขาก่อน ปึ๊บ เอื้อ ติดตามไปเรื่อยครับผมจนออกไข่ออกหยังเดี๋ยวผมจะพาอัปเดต ไก่ไปเรื่อยนะครับเนาะอัปเดตลงไก่ซุมือครับให้เบิ่ง มือใหม่ ควรรู้ควรทำยังไงบ้างนะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ฟาร์มนี่ครับผมเพราะว่า บ่มีไก่ตายไก่เหงาไก่หยังนะครับ นี่ครับ เราก็ให้ไปเรื่อยก่อนครับนี่เขามากินครับผม เขากินทาเฮาแล้วครับ นี่ครับ เอาไก่ครับทุกเช้า6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับเด้อ เขาจะกินเขาจะเคลียร์เล่นแหน่ก็มีครับ ที่เขากินบ่หมดนี่ครับ นี่ หัวหาดของเฮา ตัวเฮาต้องเฮ็ดสูงไว้เด้อครับเด้อ มือใหม่ควรรู้ครับผม หัวอาหารตรงนี้ เฮ็ดสูงไว้ครับเนี่ย เฮากันเขา เคลียร์เล่นครับ โอ้ยังหลายอยู่ครับ เขากินบ่หมด ครับผมตอนเช้าๆครับนี่ครับ เขาจะไปกินหัวอาหารนำเฮา พวก150ตัวครับผม เขาจะเคลียร์เล่น น้ำอย่าให้ขาดเด้อครับเด้อน้ำครับผม น้ำ เดี๋ยวให้มากินของเขาเองครับผม เดี๋ยวรังจะเฮ็ดนำก้นครับรังเฮ็ดตามหลังเพราะว่าตอนนี้ รับไก่มาใหม่อยู่ครับผมยังไม่ได้ทำรังเนาะครับเนาะ ยังไม่ทำรังให้เบิ่งครับผมเพราะว่า โอ้เคลียร์เหรียญมัน ก็มีครับ นะ เดี๋ยวเติมน้ำครับผมแล้วก็ มีให้หัวอาหารเนาะครับเขาจะเรียนหาเฮา เรื่อยๆครับผม คอกละ150ตัวนะครับเนาะ บรรจุได้อีกครับผมเพราะว่าพื้นที่มันหลายครับมันกว้างพื้นที่มัน ให้อาหารไก่ตอนเช้าๆ นี่ครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็พามาให้หัวอาหารไก่ตอนเช้าๆนะครับเนาะ นี่ครับ ให้อาหารไก่ตอนเช้าๆ ก็บรรยากาศดีๆครับผม นี่ครับบรรยากาศ น้ำท่วมนา ครับผม ฝนตกหลายมื้อต่อกันนะครับเนาะน้ำก็ท่วม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ